เอาละฮะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับ ก็กลับมาอยู่กับผมคนเดิมนะ โอ้โห เอ่อ นี่ผมมือลั่นนะท่านผู้ชม กราบขออภัยด้วยนะครับ มือลั่นไปทีหนึ่งนะ เอ้า ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้อยู่ในเกมสาวถ้ำนะ มา Treasure of Aztec นะครับ ก็วันนี้ผมพกทุนมาที่ ยี่สิบเค นะท่านผู้ชมนะ อยู่ในเกมสาวถ้ำนะ ไปะ ผมได้ยินข่าวมาวันนี้สาวถ้ำโหดนะครับ แตกเป็นว่าเล่นเดี๋ยวดูจริงไหมนะ คือ พี จี เนี่ยต้นเดือนเนี่ยท่านผู้ชมมันก็จะมีเซอร์ไพรส์เราอยู่บ่อยๆนะฮะ มีแตกกับไม่แตกนะ แต่ผมรู้สึกวันนี้สาวถ้ำแตกดีนะครับ อืม เดี๋ยวดูว่าจริงเบ้า เริ่มต้นวันนี้ใส่เบ็ดสองร้อยก่อนเลยนะ ปกติผมจะเริ่มที่ร้อยเดียวนะท่านผู้ชมนะ อืม เฮ้ย โอเคครับ เฉียวสองรอบแล้วนะ เฉียวเข้าฟรีเกมสองรอบนะครับท่านผู้ชม สิบไป สวย และกลายเป็นวาย หน้าเขียวครับดอกนี้ โบ๊ะ สี่พัน <laughs> เออ แตกดีนะครับวันนี้ ช่วงเวลาที่ผมเล่นเนี่ยคือช่วงเที่ยงนะท่านผู้ชมนะ ใครที่เข้ามาดูเนี่ย ผมแนะนำนะครับ แนะนำช่วงเวลาสิบโมงถึงเที่ยง หน้าเขียวแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห สวยงามว่ะ หน้าเขียวเหนียวซับ ช่วงเวลาที่เล่นเนี่ยคือเป็นช่วงเที่ยงนะท่านผู้ชมนะ แนะนำเลยนะครับ สิบโมงถึงเที่ยงนะครับ แมวสาวถ้ำนี่มาโดนกันได้นะ ตอนนี้กำไรอยู่ที่ครึ่งหมื่นนะครับ <coughs> ล่าสุดสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามเรื่องของทัวร์นาเมนต์เนี่ย เอ่อ คือตอนนี้มีผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเป็นจำนวนมากนะท่านผู้ชมนะครับ ยังไงเนี่ยขอให้ท่านผู้ชมเนี่ยหรือว่าผู้เข้าร่วมการแข่งขันอดใจรอนิดนึงนะครับ ล่าสุดมีคนมาเม้นในเพจเฮียว่าเฮียไปโกงนะครับ ไม่ได้โกงนะท่านผู้ชมนะ อยากขอให้เข้าใจนิดนึงคือแอดมินทำงานกันหนักนะครับ คนที่เล่นเนี่ยมีเป็นหมื่นนะครับ แอดมินนี่มีไม่เยอะนะ ยังไงกราบขออภัยเรื่องความล่าช้านะครับ ยังไงรอกันนิดนึงนะครับ ได้ทุกคนนะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะ ก็เป็นการแข่งขันทัวร์นาเมนต์วันสุดท้ายนะครับ โอ้โห สี่พัน ปาโท อืม เฉียวสามรอบครับ รอบสี่นี้ต้องได้แล้วนะ วันนี้เป็นวันแข่งขันวันสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมครับ ใครที่ติดหนึ่งในร้อยเนี่ยระวังตัวให้ดีนะครับ โดยเฉพาะอันดับที่ร้อยถึงสี่สิบเนี่ย ระวังให้ดีนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ โอ้โห โอ้ สี่รอบ เฉียว เกินไปปะวะ อื้อหือ <coughs> สวยงาม อืม โอ้ เงียบว่ะ เงียบนาน ยังกำไรอยู่นะท่านผู้ชม ค่อยๆไปได้นะครับ ใจผมก็อยากเพิ่มเป็นเบ็ดสี่ร้อยนะ ปั่นมาทั้งหมด แปดสิบ หมุนแล้วนะครับ ตอนนี้ สวย เคไปเพื่อน สวย โอ้โห พันแปด ยังไม่ขาดทุนนะท่านผู้ชม ก็กำไรอยู่นะครับ ก็ผมว่ามันไปได้เรื่อยๆนะ สำหรับวันนี้นะ ใครที่กำลังดูเฮียอยู่เนี่ย ก็แนะนำให้มาลองสาวถ้ำหรือลัคกี้เนโกะเอานะ โอ้โห ดูดิ แตกทีหายทั้งหน้า เฮ้ย <laughs> โอเคครับ มาฟรีเกมเข้าครับ เบ็ดสองร้อยท่านผู้ชม ไป ถ้ามันแตกมาสักเกินร้อยเท่าเนี่ย ผมว่าผมเลิกนะ อืม วืดว่ะ เฮ้ย อย่างเงียบนานเพื่อน สวย อืม สี่หมุนสุดท้ายครับ ท่านผู้ชมทุกท่านฮะ โอเค อุ้ยหน้าเท้า แปดพัน หืม สวยยังเหลือเชื่อ สามหมุนสุดท้ายครับ มา เอไปเพื่อน งดงาม อย่างนั้น คิว สิบมา โอ้ย หมื่นสอง <laughs> เฮ้ย โอ้โห ไอ้โคตรสวยท่านผู้ชม คิวดอกเมื่อกี้นะครับ เต็มหน้าเลยนะ คูณยี่สิบหกนะครับ โอ้โห แตกครึ่งแสนนะ โคตรสวยสวยงามนะครับเอาผมว่า เดี๋ยวลองตัดเศษหน่อยนะเผื่อฟุกเข้าอีกรอบ <coughs> โบ โอ้โหแตกดีจัดนะท่านผู้ชมนะ ผมว่า เลิกเลิกนะท่านผู้ชมอาราธนาหลวงพ่อโกยวัดหน้าตั้งเลิกนะครับก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมผมเป็นครั้งแรกยังไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะฮะ แล้วก็ในเรื่องของทัวร์นาเมนต์เนี่ยยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ติดตามกฎกติกากันด้วยนะยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ